สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวยห้าเก้าอ่ะ มื้อนี้เป็นอีกคลิปหนึ่ง ที่สีมานำเสนอให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังได้มาเบิ่งกันว่า เลข พวกนี้ สิเอามาออกอีกคือเก่า บ่สามตัวบนกะสองตัวล่างแต่มาอย่างน้อย มาอย่างน้อยหนึ่งตัว อย่างที่บอกเลขนี้ก็บ่แม่นเลขสูตรอีกเป็นเลขที่ อ่า เคยออกไปแล้วแล้วเอามาออกอีก แต่ว่าก่อนเฮาสิไปพ้อ กันในคลิปนี้เดี๋ยวมา พบกับ คำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือนก็มีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทาง เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรหรือว่าการวิเคราะห์ของแต่ละคลิปของแต่ละตัวเลขกะ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งให้ให้เบิ่งให้ชมให้รับฟังกันแล้วก็วิเคราะห์ไปนำกันนะ มื้อนี้เป็นเลข สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนี่ก็จะเป็นเลขพวกนี้ เดี๋ยวขยับ ไปใกล้ๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน โอ้ย กล้องก็ตั้งบ่ค่อยได้ระดับปานใดเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ส่งผลในเลขสามตัว บน แล้วก็สองตัวล่างแล้วแต่ว่า เพิ่นสิไปในเลข บนหรือเลขล่างเนาะแต่ว่ากะมามาทุกงวด อ่าอย่างช่องที่หนึ่งก็จะเป็นเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง เป็นเลขที่เพิ่นสิเอามาออกคือเก่า ส่วนช่องที่สองก็จะเป็นเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ช่องที่สามก็จะเป็นเลขสองตัวล่าง เลขก็คือจะเลขพวกนี้ นี่ เอามาออกคือเก่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เลข ต้นปี หกหกงวดแรกเนาะ อ่าอันนี้เป็นเลขสามตัวหน้าของงวดแรกปีหกหก สามแปดเก้า สามแปดเก้า ก็ นี่ เก้าล่าง ก็เข้าไปในเลขล่าง อันนี้ หนึ่งแปดหนึ่งก็ ประมาณเลขสองตัว ก็นี่ เก้าที่ เขาเลขบนเลขหนึ่ง เขาเลขล่างที่เลขแปด งวดนี้ก็เขาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ หนึ่งเก้าห้า เลขบนก็ติดที่เลขห้า เลขล่างก็ติดที่เลขห้าทั้งสองตัว อันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ ห้าเจ็ดเจ็ด ถ้างวดใดที่เพิ่นมากสิหรือมากสิ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเขาที่ว่าเลขมันมาแค่สองตัว ก็ ข้างบนก็ออกแปดเจ็ดสามก็เข้าที่เลขเจ็ด ข้างล่างก็เข้าที่เลขเจ็ด งวดนี้ก็มาเจ็ดบนล่าง งวดนี้ สามตัวหน้าออกที่สี่สองศูนย์ งวดถัดมาออกที่เก้าศูนย์เจ็ด เลขศูนย์ ก็มาเข้าที่เลขบน งวดนี้นี่โอ้ย ดีใจคักเลขตัวเดียวเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ก็ มาเข้าที่เลขล่าง จริงๆถ้ามากสิเนี่ย ถือว่าเป็นความโชคดีของเราเพราะว่า เพิ่นมานี่ นี่เราสามารถ สิไปซื้อในเลขบนหรือเลขล่างก็ได้ แล้วก็หาเลขที่เป็นเลขเด่นมาจับกับเพิ่นนี่ เข้าไปที่เลขล่าง ต่อไป หกเจ็ดศูนย์ เลขศูนย์ก็เข้ามาที่หลักร้อยของเลขบน ส่วนเลขหกก็มาที่เลขล่าง ห้าศูนย์ศูนย์อ่าเลขศูนย์ก็มาเข้าที่เลขบน หกเจ็ดแปด เลขเจ็ด มาที่เลขบน อ่ามาอีกแล้วนี่ ตองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็มาที่เลขล่าง ห้าหนึ่งเก้า เลขห้าเขามาที่เลขบน เลขหนึ่งมาที่เลขล่าง งวดนี้ งวดล่าสุดเขาทั้งบนทั้งล่าง อ่า งวดนี้ สอง แปดหนึ่ง สองแปดหนึ่งก็ประมาณนี้ หรือจะนี่ บน หรือถ้าจะมาในที่เป็นเลขล่าง ก็คล้ายๆกัน เอาเขาลืมเลขหนึ่งไปแดงเลย หนึ่งก่อน ลืมเลขหนึ่ง นี่ สีมาในลักษณะแบบนี้ บนก็ถ้าเป็นหลักร้อย ก็ประมาณนี้ สิบหน่วย ก็ประมาณนี้ นี่ เป็นเลขสามตัว เอามาฝากพี่น้องกันเนาะ นี่ แต่ว่าถามว่ามาทุกงวดบอมา ไม่มาบนก็มาล่าง แต่ก็สลับกันมาในเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง นี่ จากที่ทำให้เห็นเนาะ เลขนี้ก็บ่แม่นเลขสูตร เป็นเลขสังเกตเลขวิเคราะห์ เป็นเลขที่ออกไปแล้ว แล้วนำกลับมาออกอีก ล่าสุดก็จะเป็นเลขสองเลขแปดเลขหนึ่ง มาล้อลุ้นกันว่าสิมาออกในเลขบนหรือเลขล่างเนาะ เอามาฝากพี่น้องกัน อ่ะ กะคลิปนี้บ่มีหยังหลายถ้าพี่น้องที่เขามา พึ่งเขามาเบิงมาชมมารับฟังกันในช่องของเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปถัดไปเนาะคลิปดีๆของทางช่อง อ่ะกะ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่เขามาฟังเฮาขอให้ ทุกท่านโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ